หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สวัสดีนักเรียนบ้านแกใหญ่ทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ Good morning เสียงไม่ดังเลย สวัสดีค่ะ อ่า วันนี้พี่พรามก็ อ่า จะมาแนะนำเราที่นี่คือวัดป่าโยธาประสิทธิ์นะคะ เป็น อ่า วัดสายธรรมยุทธ์ ฉะนั้นมาที่นี่จะต้องเงียบสงบเท่านั้นนะคะ ขอแนะนำว่าเราจะมีการปล่อยเป็นเวลานะคะ ก็คือเวลาพระอาจารย์อบรมเสร็จจะปล่อยสักประมาณ สิบ นาทีในการที่ให้เราเข้าห้องน้ำ ดังนั้นพี่พราหมณ์นะคะจะแนะนำห้องน้ำว่าด้านหลังของเราทางนี้เห็นไหมคะ จะมีห้องน้ำผู้หญิงครึ่งหนึ่งผู้ชายครึ่งหนึ่งนะคะ จะมีอยู่ประมาณ สิบ ห้องนะคะ แล้วก็ข้างหลังนี้เราสามารถเดินไปข้างหลังตรงนี้ ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงมุมตรงนี้เป็นห้องน้ำ วี ไอ พี ประมาณเกือบ สามสิบ ห้องนะคะ ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะ ดังนั้นเวลาเข้าห้องน้ำนะคะ อย่าปิดประตูเสียงดัง โอเคเนาะ เราจะเข้าห้องน้ำนะคะ เป็นเวลานะคะ แล้วก็พระอาจารย์พระวิทยากรที่จะมาถ่ายทอดกับเราในช่วงเช้า จะเป็นการรับฟังมารยาทชาวพุทธ ภาคบ่ายจะเป็นในเรื่องของคุณค่าของสมาธิและความกตัญญู แล้วก็จะสรุปหลังจากนั้นเราก็จะเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ดังนั้นในการเข้ามาอบรมทุกคนจะต้องจดบันทึกพระอาจารย์ชื่อนามสกุลอายุวุฒิการศึกษาของท่าน หัวข้อของท่านที่มาบรรยาย แล้วก็สรุปใจความสำคัญด้วยเช่นเดียวกันนะคะ พี่พรามขอแนะนำลำดับวิธีการ ลำดับวิธีการลำดับแรกจะเป็นการกล่าวเปิดโครงการนะคะ ซึ่งผู้รับผิดชอบโครงการจะกล่าวต่อท่านประธาน หลังจากนั้นท่านประธานก็จะกล่าวเปิดโครงการโดยท่านประธานก็จะเข้าไปเปิดสวิตช์นะคะ ธูปเทียน พระรัตนตรัยนะคะ เพราะว่าเรารณรงค์จะไม่จุดธูป เพราะว่ากลิ่นธูปก่อให้เกิดมะเร็ง ดังนั้นท่านก็จะไปเปิดสวิตช์ไฟฟ้า ก็จะเป็นธูปเทียนไฟฟ้า หลังจากนั้นท่านประธานก็จะมานั่งนะคะ เก้าอี้รับรอง หลังจากนั้นผู้รับผิดชอบโครงการนะคะ ก็จะกล่าวรายงานต่อท่านประธาน หลังจากนั้นท่านประธานก็จะกล่าวทักทายแล้วก็เปิดโครงการนะคะ หลังจากที่เปิดโครงการเสร็จแล้วก็จะเป็นพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะ โดยจะให้ผู้ชายหนึ่งคนเป็นตัวแทนของโรงเรียนให้คุณครูจัดเตรียมด้วยในการออกมานั่งข้างหน้า แล้วก็ถือพานธูปเทียนแพรนะคะ หลังจากนั้นพี่พราหมณ์ก็จะพากล่าว บูชาพระรัตนตรัยและแสดงตนเป็นพุทธมามกะ หลังจากนั้นประธานโรงเรียนของเราก็จะเข้าถวายธูปเทียนแพแด่พระครูโสพลธรรมรังสีนะคะ ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสุรินทร์ แล้วก็เป็นเจ้าอาวาสนะคะ ที่นี่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะ อาราธนาศีลห้าดังๆพร้อมกันรับศีลจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เสร็จแล้วก็จะฟังธรรมโอวาทเป็นลำดับต่อไปประมาณ ห้า นาที หลังจาก ห้า นาทีเสร็จแล้วนะคะ เราจะให้ทุกท่านเนี่ยทุกคนเนี่ย อาจจะเลิกในการเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ หรือแล้วแต่ท่านพระอาจารย์จะเห็นสมควรอย่างไร หลังจากนั้นก็จะเริ่มอบรมในภาคเช้า เราจะเลิกประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีในภาคเช้านะคะ แล้วก็ภาคบ่ายก็จะเริ่มเวลา สิบสามนาฬิกาตรง ดังนั้นเวลาพักเที่ยงเราจะมีเวลาพัก หนึ่งชั่วโมงกับ สิบห้า นาทีในการรับประทานอาหาร ที่นี่จะมีนกยูง จะมีกระรอกนะคะ แล้วก็จะมีงูเหลือมงูหลามด้วย ดังนั้นเวลาเราเห็น นกยูงเขาจะเดินเพ่นพ่านอยู่ประมาณ สิบเอ็ด ตัว นะคะ อย่าเข้าไปใกล้เขา แล้วก็อย่าเข้าไปทำเสียงวีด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 เสียงแหลมแหลมนะ ไม่ได้เขาจะวิ่งไล่จิกเราทันที เพราะว่า เล็บนกยูงกับปากเขาเนี่ยแหลมมากนะคะนะแหลมมากเลยนะคะ ดังนั้นอย่าไปยุ่งกับเขา ถ้าเวลาเห็นเขากางปีกนะคะ ก็ยืนดูห่างๆ ถ้าอยากจะดูนานๆต้องเงียบๆ แล้วเขาก็จะแผ่พังพานแผ่ปีกสยายขนให้เราได้เห็นความสวยงามของเขานะคะ โอเคเนาะ ฉะนั้นเวลาเรา สวดอรหังสัมมานะคะ ให้สวดดังๆ อิมินาสการเรนะ ให้สวดดังๆ ตอนที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อให้ธรรมโอวาทนะคะ ให้เราฟังด้วยความเคารพ แล้วก็ด้วยความเงียบสงบเท่านั้น โอเค โอเคไหมคะ เวลาตอบมาจะต้องเสียงดังๆ โอเคไหมคะ อ่า โอเค ดังนั้นมาที่นี่อย่าอาย ถ้าพี่พรามบอกว่า อ้าวนายกออกมาแสดงความคิดซิว่าภาคเช้าพระอาจารย์พูดว่าด้วยเรื่องอะไร ถ้าเราจดอะไรไม่ต้องกลัววิ่งออกมา วิ่งออกมาแล้วพูดองค์ความรู้ของตนเอง ไม่มีผิดไม่มีถูก ฉะนั้นได้ยินกับท่านผอ.นะคะว่าโรงเรียนนี้น่ะกล้าแสดงออกมากเลย กล้าพูดกล้าแสดงออกเรียนเนี่ยได้เกรดสี่ทุกวิชาได้ เอ ทุกวิชาเลยนะคะ มีแต่ลูกนายกเนี่ยมาเรียนในโรงเรียนนี้นะ มีแต่พ่อแม่เป็นเจ้าของบ่อน้ำมัน บ่อทอง บ่อเงินทั้งนั้นนะคะ ดังนั้นเราก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ โอเคเนาะ ค่ะทางโรงเรียนสามารถดำเนินพิธีการทางโรงเรียนได้เลยนะคะ